ไหน ไหน เมื่อกี้หนูร้องเหรอ ล่ำซำเมื่อกี้หนูร้องเหรอคะ เมื่อกี้หนูร้องเหรอคะลูก แมวน้อย โอ้ย สลัดขน อุ้ย อุ้ย โอ้ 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 ชิดขนาดนี้มันไม่เห็นอะไรเลยนะลูก Baby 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 ไหว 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 อ่ะ เดี๋ยวเช็ดให้ อ๋อ คันหูไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหม คันหูไม่รู้เป็นอะไร เป็นอะไรลูก คันหูไม่รู้เป็นอะไร เป็นอะไรคะ โอ้ย อะยอง ยองเยียก ยองเยียก อะยองเยียก ยองเยียก อะยองเยียก คันหูไม่รู้เป็นอะไร ลีลา ลีลาค่ะ ลีลา แมวลีลา มันต้องมีลีลาเป็นของตัวเองบ้างสินะ แลบลิ้นทำไม เอ้ย ผีหลอก ผีหลอก ไม่ใช่ผี แมวหลอก แมวหลอก ใช่ไหมลูก แมวหลอก โอ้ย